ทุกคนนี่นี่รถเมล์ผ่านหมดเลยเขียวน้ำเงินขาวนั่งมานะฮะเพื่อจะมาเนี่ยฮะบ้านรวยสุขรีสอร์ทจะไม่หาของกินตรงนี้ของกินจะเยอะมากแต่ที่เด็ดว่านี่ไงข้าวแกงไทยใต้ทุกคนจ๋ามีโอลงโอเลี้ยงมีน้ำป่งน้ำเปล่านี่ฮะตรงติดกับถนนวัดถนนแคเลยเหรออ๋อแต่ถนนรวยสุขเออบ้านรีสอร์ทรวยสุขตรงข้ามเดินถนนนี้ไปหน่อยนะฮะนี่ฮะเราแวะไหมมีแกงใต้ด้วยทุกคนจ๋า ตรงข้ามกับหนองกี่หมูกระทะเลยนะฮะนี่วัดถนนแคเจอวัดอีกแล้วทุกคนจ๋านี่ปะ เข้าไปเลยไหมทุกคนไปไปเข้าไปนะ ทุกคน นี่ฮะรถมากติดถนนใหญ่เลยติดกับปั๊ม พี ที ที เลยทุกคนมา เข้าไปเลยเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนร้านสวยมากทุกคนร้านนี้เป็นมงคลมากๆเลยทุกคนดูสิ โอ้ทุกคนต้องมานะร้านนี้เลิศมากเลยอ่ะโอ้โหมีหน้าล่ะ นะฮะสุดยอด นี่ฮะพระบรมฉายาลักษณ์สวยมากทุกคน สุดยอดจริงๆทุกคนต้องมานะร้านนี้มีแกงใต้ด้วยทุกคน อืมอร่อยมากหมูป่าทุกคน หมูป่าจ้า หมูป่าผัดพริกอร่อยมาก ขอบอก อ่ะป้อน อืม
ให้ออมใส่ถุงให้
นี่ฮะคนเริ่มเข้าค่ะทุกคนจะชอบร้านมากนะฮะไปเดี๋ยวเราจะไปวัดข้างๆเลยทุกคน นี่เก็บบรรยากาศสุดยอด ไปเดี๋ยวเราไปวัดกันทุกคน นี่ฮะทุกคน จะขายดีขายดีไปเดี๋ยวเราไปวัดกันนะฮะ ไปวัดกันพนักงาน ร้านรวง นี่ฮะโอ้ยไก่ย่างน่าทานมากเลยไก่ย่างโกบอยทุกคน วัดถนนแค ทุกคนจ๋าเอ้า อย่าบอกนะว่าเดินเข้าไปอีกไกลอ่ะไม่เอานะฮะ นึกว่าเข้ามาแล้วถึงเลยทุกคน ไม่เป็นไร ลองเข้ามาดูก่อนไม่น่าจะไกลมาก นะครับ อ่ะทุกคนถ้าเกิดเข้าไปประมาณเกือบสองกิโลนะเขาบอก แต่ไม่เป็นไรฮะเราเดินกลับไปชาร์จแบตก่อนวัดถนนแคทุกคน ตำบลถนนใหญ่เรากลับที่พักก่อนเนาะ ไปตั้งหลักทุกคนจ๋า ไปลบ memory ไปชาร์จแบตเตอรี่ฮะ เห็นไหมนี่ถนนใหญ่ เดินกลับไปประมาณแปดร้อยเมตรทุกคน แปดร้อยเมตร นี่ อันนี้จะเป็นบขสค่ะ เป็นสำนักงานขนส่ง นะครับ สำนักงานขนส่งลพบุรีทุกคน อยู่ที่ทะเลชุบศร นี่จะเป็นทางไปวัดหนองบัวขาวทุกคน วัดพระบาทน้ำพุ อ่านี่ไง รถสีขาวออกเขียวๆผ่านทางนี้ด้วยนะทุกคนจ้ะวัดเสาธงปืนใหญ่วัดไปเขาพระงามได้ เขาพระงามก็แถว เอ่อเขาวงพระจันทร์ใช่ไหมครับที่เขาเพิ่งจัดงานประจำปีไปขึ้นเขาวงพระจันทร์กันนะครับขึ้นไปสูงๆแล้วก็ไปไหว้พระนะครับ นี่ทุกคน ตรงนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านพระที่นั่งเย็น เนี่ยเลี้ยวเข้าไปก็จะเป็นทางเข้านะครับบ้านรวยสุขรีสอร์ททุกคนเนี่ยเดินไปเรื่อยๆบรรยากาศจะดีมากเลย นะครับ เห็นไหมมาจากเมืองก็จะมาเส้นนี้เลยทุกคนรถสองแถวขับรถมายิ่งสะดวกสบายเลยทุกคนครับ เนี่ยฮะเดินเข้าไปเรื่อยๆบรรยากาศดีๆ นี่จ้าทุกคนเรากลับที่พักนะครับ สบายสบายชิวๆ กลับไปออนไลน์จ้าทุกคนนี่ นะครับ จริงๆตรงนี้เขาเรียกว่าละโวทุกคน พอก็พิมพ์ว่าละโวเราก็จะงงละโวคือที่ไหนลพบุรีแต่ตรงจุดไหนตรงแถวชุบศรเนี่ยเขาเรียกว่าละโวแล้วใช่ไหม นี่ดูมะละกอสุก น่ารักมาก บรรยากาศอย่างที่บอกช่องของเราเนาะ สบายๆค่ะทุกคน จะไม่เหมือนคนอื่นเลยนะฮะหลายอย่างมากที่จะไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็บางอย่างเนี่ยพูดไม่ได้ทุกคน ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปกระทบกับช่องอื่นเขา ใช่ไหมครับ นี่หมู่บ้านเศรษฐกิจแบบพอเพียงแล้วก็เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าด้วย อ๋อ นี่หามีอาหารตามสั่ง นะครับ สบายสบาย อัดอยู่หรือเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นจอเลยทุกคน นี่ทุกคนดอกสุพรรณิกาดอกคำฝอย สวยไหม นี่ร่วงเหมือนของปลอมเลยนะ เหมือนของปลอมเลยสุพรรณิกา นี่ร่วงบนต้นกวักมรกตด้วย อืม ไม่มีกลิ่นแต่สวย นี่นะครับตรงไปก็จะเป็นพระที่นั่งเย็นพระตำหนักไกรสรศรีหราชแต่เราเลี้ยวตรงนี้นะคะเพื่อจะกลับบ้านรวยสุข